คอรมอไฟเขียวแจกคนละครึ่งเฟสสองให้เพิ่มอีกห้าล้านสิทธิ์
แล้ววันนี้คุณก็มาอยู่กับ APom on News มากันที่ประเด็นร้อนวันนี้
คณะกรรมการบริหารเห็นชอบโครงการคนละครึ่งเฟสสองเพิ่มให้อีกห้าล้านวันที่สองธันวาคมสองห้าหกสามที่ทำเนียบรัฐบาลประกาศข่าวออกมาว่าสำหรับผู้ที่จะรอลงทะเบียนในระยะที่สองก็จะเปิดให้ลงทะเบียนในวันที่สิบหกธันวาคมสองพันห้าร้อยหกสิบสามนี้โดยระยะเวลาจะสิ้นสุดที่จะสามารถลงทะเบียนได้นะในวันที่สามสิบเอ็ดมีนาสองพันห้าร้อยหกสิบสี่หลังจากก่อนหน้านี้นายอาคมเติมจุดๆๆเนี่ยชื่อเนี่ยรัฐมนตรีที่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยได้ออกมาเผยว่าจะมีการลงทะเบียนในช่วงต้นปีหกสี่นะก็ต้องเตรียมตัวกดติดตามรับฟังข่าวสารจากปอมไว้นะครับปอมจะออกมาประกาศข่าวให้กับพี่น้องทุกคนทุกการเคลื่อนไหวของข่าวคนละครึ่งเฟสสองเนี่ยอนุมัติให้ สามพันห้าร้อย นะครับทั้งนี้การเข้าร่วมโครงการในระยะที่สองผู้ที่ต่อสิทธิ์อัตโนมัติจากเฟสแรกเนี่ยคือข่าวเขาจะพูดประมาณว่า ผู้ที่ได้เฟสแรกอยู่แล้วอ่ะจะได้ต่อสิทธิ์อัตโนมัติส่วนผู้ที่ลงทะเบียนในเฟสสองเนี่ยคือคนที่ไม่ได้สิทธิ์ในรอบแรกอ่ะจะกี่คนก็ตามอ่ะแล้วถ้าคุณมาลงในรอบที่สองเนี่ยที่เขาจะเปิดในในต้นปีหกสิบสี่ปีหน้าเนี่ยนะคือเขาจะให้คุณเนี่ย สามพันห้าร้อย บาทคือเพิ่มจากเดิม สามพัน บาทเพิ่มให้อีกห้าร้อยเป็นของขวัญปลอบใจที่คุณไม่ได้ใช้รอบแรกคือคนที่ ได้สิทธิ์ลงทะเบียนรอบสองอ่ะคุณก็จะได้สิทธิพิเศษมากกว่าคนรอบแรกห้าร้อยบาทเข้าใจง่ายนอกจากนี้ที่ประชุมก็ยังเห็นชอบมาตรการเพิ่มกำลังซื้อให้แก่ผู้สวัสดิการแห่งรัฐอีกสิบสี่ล้านคนอ่าตรงเนี้ยสรุปได้ว่าเขาอ่ะเพิ่มให้คนที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐคือเรียกง่ายๆคือบัตรคนจนให้จำนวนสิบสี่ล้านสิทธิ์โดยเสนอการคลังเพิ่มระยะเวลาเพิ่มจำนวนเงินอีกคนละห้าร้อยบาทเพิ่มอีกสามเดือนก็ตอนแรกอ่ะเขาเพิ่มให้ตั้งแต่ตุลาจนถึงธันวาตอนนี้เขามีมติเห็นชอบเพิ่มให้คุณไปถึงมกราจนถึงมีนาก็ถ้าจะนับตั้งแต่ตุลาไปจนถึงมีนาก็หกเดือนอ่ะก่อนหน้านี้เขาให้แค่สามเดือนตอนนี้เขาเพิ่มอีกสามเดือนเป็นมกราถึงมีนาสำหรับวันนี้
และอย่าลืมกด subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือน เพื่อที่คุณจะได้ไม่พลาดคลิปข่าวทันเหตุการณ์ APom on News สวัสดีครับ